นี่เห็นไหมเห็นไหม คราบออกมาเลยเห็นไหมเฮ้ย ออกว่า แบบไม่ได้อวยนะแต่แบบเฮ้ยมันออกจริงๆอ่ะ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งคือพอดีผมไปซื้อน้ำยาตัวนี้มาในพวกเอ่อ เว็บออนไลน์อย่างเช่นพวกเอ่อ Shopee หรือ Lazada นะมันคือน้ำยาทำความสะอาดเบาะนะครับผมมันสามารถทำความสะอาดเบาะผ้าก็ได้เบาะหนังก็ได้เอ่อหรือไม่ก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นของยี่ห้อ STP Tuff Stuff นะครับผมมันเป็นน้ำยาทำความสะอาดเบาะนะราคาก็ไม่แพงมากนะ จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ STP Tuff Stuff สเปรย์โฟมทำความสะอาดอเนกประสงค์กันนะครับผมซึ่งขนาดเนี่ยก็ประมาณหกร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคุณสมบัติของเขานะครับก็สามารถทำความสะอาดพวกเบาะผ้าและหนังรถยนต์ไวนิลพรมโครเมียมไม้ เหล็กกระเบื้องสีผนังห้อง ประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะอเนกประสงค์อย่างที่เขาบอกจริงๆเลยก็คือว่าสามารถพวกขจัดคราบสะอาดได้ทันใจไม่ทิ้งรอยด่างไว้นะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรก็เดี๋ยวผมจะฉีดตัว Tuff Stuff นะครับลงบนเบาะของผมเองแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณสามสิบวินาทีนะ แล้วก็จะเช็ดออกด้วยผ้าสะอาดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลอง ทดสอบกันดูว่าดีจริงไหมจะทำความสะอาดเบาะเลคโลผ้าของผมนี่แหละนะ เห็นไหมมันก็จะมีหมุนพวกคราบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเอาเทปกาวแบ่งแบ่งกั้นดู แล้วก็จะให้ดูว่า ฝั่งหนึ่งฉีดทำความสะอาดเป็นไงอีกฝั่งไม่ฉีดเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่าเมื่อกี้ก็ฉีดสเปรย์แล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันซิว่าเป็นยังไง โอ้ <laughs> เห็นชัดเลยเนาะ นี่คือด้านที่ทำความสะอาดนะครับโอ้ดูสะอาดเลย อ่านี่ด้านที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะดูสิโอ้โห คนละเรื่องเลยโอเคเออถือว่าใช้ได้เลยก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลอง ลองทำความสะอาดเบาะทั้งตัวเลยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ตรงนี้คราบตรงนี้ดีกว่า อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองทำความสะอาดดู เฮ้ยตรงนี้โอเคเลย นะตรงนี้สะอาดแบบ สะอาดเห็นเห็นเลยสะอาดกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ถ้าเพื่อนๆจำเมื่อกี้ได้นะก่อนทำความสะอาดเป็นยังไงนะ เฮ้ยโอเคโอเคตรงนี้โอเคเลย ต้อง ทำทั้งคันละ <laughs> เพราะว่าเท่าที่ลองดูทำทีละนิดทีละหน่อยมัน มันไม่ได้ละมันต้องทำทั้งคันให้ดูแล้ว ว่า ก่อนหลังเป็นยังไงนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ทำความเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอให้ดูข้างหลังก่อนเมื่อกี้ผมก็ลืมให้ดูว่าตรงนี้มันจะมีรอยเหมือนเขาแบบ ด่างๆน่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ พอหลังใช้สเปรย์โฟมทำความสะอาดของ STP นะเฮ้ยรอยหายเลยแล้วก็ดูดิทำออกมันออกมาด้วยแบบ สะอาดเลยอ่ะ ไม่ต้องไปแบบล้างคาแคร์แล้วก็ไปให้ถอดเบาะให้เขาซักเลยอ่ะ ผมว่าสเปรย์ตัวนี้ถ้าใช้งานบ่อยๆนะ ค่อนข้างจะทำความสะอาดพวกคราบพวกอะไรออกได้อย่างดีเลยเนี่ยใครที่แบบซื้อเบาะมือสองมาแบบเออทำความสะอาดอะไรเงี้ยซื้อสเปรย์พวกนี้มาทำความสะอาดก็ได้นะแต่ถ้าเกิด ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ติดตั้งในรถอ่ะแนะนำให้ซักดีกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติอย่างของผมเนี่ยตอนผมซื้อมาผมก็ไม่ได้ถอดมาซักหรืออะไรนะผมก็ ติดตั้งเข้าไปที่รถเลยแล้วก็นั่นแหละมันก็จะแบบ เลอะๆกลางๆหน่อยก็อาศัยแบบซื้อสเปรย์พวกนี้มาทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ถือว่าโอเคเลยนะ ดูแบบตรงสีดำๆตรงไอ้ตรง ที่เป็นเอ่ออาคันทาร่านะครับ ดูสิแบบสะอาดเลยอ่ะเห็นเป็นรอยๆนี่คือรอยรอยย่นของของตัวเบาะนะครับ โลโก้โลโก้ขาวสะอาดเลยคราวนี้ อ่า ถือว่าใช้ได้เลยอ่า ถ้าเกิดตรงนี้เห็นนะมันอาจจะเป็น ดูไม่ค่อยสะอาดแต่จริงๆมันสะอาดมันจะเป็นรอยรอยแตกของตัวผ้ามันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเบาะมือสองจากญี่ปุ่นนะมันก็จะมีรอยแบบนี้เป็นธรรมดานะครับนี่ดูเห็นไหม แต่ถือว่าใช้งานดีได้ดีเลยนะสำหรับสเปรย์โฟมตัวนี้นะครับเออผมชอบแฮะ รอยอะไรก็ไม่รู้นี่เป็นเบาะหนังเดี๋ยวผมจะลองใช้สเปรย์ STP ทำความสะอาดดูนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม คราบออกมาเลยเห็นไหมอ่ะเราลองใช้ผ้าทำความสะอาดดูนะ เฮ้ย ออกว่ะ เฮ้ยออกเลยอ่ะ จะบอกว่าก่อนหน้านี้นะผมแบบ แม่งเช็ดยังไงก็ไม่ออกอ่ะเอาพูดกันแบบด้วยความสัตย์จริงเลยเช็ดยังไงก็ไม่ออกหาน้ำยาอะไรมาใช้ก็ไม่ออกว่ะ เฮ้ยตัวนี้แม่งเอาออกว่ะ เฮ้ย นี่ผมแบบ แบบไม่ได้อวยนะแต่แบบเฮ้ยมันออกจริงๆอ่ะ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะตัวนี้แม่งเจ๋งจริงๆเฮ้ยยอมรับเลยอ่ะ เฮ้ยออกเลยอ่ะเมื่อกี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ อะไรก็ไม่รู้ว่ามันติดแน่นมากแล้วผมแบบ ใช้หลายอย่างมากเลยแม่งก็ไม่ออกอ่ะเฮ้ย ใช้ได้เลยอ่านี่ก็เหมือนกันเนี่ยรอยเดียวกันเลยไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรอ่ะทำความสะอาดหลายรอบแล้วไม่ออกสักทีอ่ะใช้น้ำยามันดู นี่ด้วยนี่ด้วย ลองดูลองดู เนี่ยอันนี้อีกนี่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  มีตรงไหนอีก เดี๋ยวลองดูตอนมัน น้ำยามัน ทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวมาเช็ดอีกทีหนึ่ง นี่ นี่นี่ดูนะดูนะอ่ะเราจะใช้ผ้า ทำความสะอาดละ ป๊าบออกเลยเว้ย ต้องบอกไว้ก่อนนะอันนี้เป็นสเปรย์ทำความสะอาดนะครับมันไม่ได้เคลือบเบาะนะพอทำความสะอาดเสร็จแล้วมันก็จะแบบเอออาจจะแบบด้านๆไม่เงาสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะดูตรงนี้ก่อน เอ้ยออกเลย โอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เนี่ยรอยต่างๆออกหมดเลยนะ รอยที่มันเปื้อนๆเบาะเนี่ย เฮ้ยสรุปตัวนี้ทำความสะอาดเบาะหนังได้ดีเลยล่ะ คือจริงๆอ่ะไอ้พวกอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกอะพวกเบาะหนังพลาสติกหรืออะไรเงี้ยที่มีมีเปื้อนอ่ะเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะทำความสะอาดออกได้หมดเลยอ่ะ เออคราบพวกติดๆแน่นๆอย่างเงี้ยเออว่ะ ใช้ได้เลยคุ้มราคาดีร้อยกว่าบาทเองไม่แพงด้วยไม่เกินสองร้อยนี่แหละใน Shopee เฮ้ยโอเคผลงานออกมาเป็นที่พอใจสุดๆอ่ะเดี๋ยว มาสรุปกันครับ เป็นไงกันบ้างผมสำหรับคลิปในวันนี้นะสำหรับผมนะผมว่าเป็นน้ำยาที่ผมค่อนข้างจะว้าวเลยนะคือตอนแรกก็เฉยๆนะลองทำความสะอาดเบาะผ้าเบาะอะไรก็อืมก็โอเคก็ถือว่าเป็นน้ำยาที่ทำความสะอาดได้ดีตัวหนึ่งเลยแหละแต่พอผมไปเหมือนกับว่าลองใช้กับตัวเบาะหนังของผมที่มันเปื้อนอะไรก็ไม่รู้สีทองๆที่เห็นในคลิปนะ เออพอฉีดไปสักพักหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีคราบสกปรกค่อยๆหลุดออกมาเลยแล้วก็เช็ดออกได้ง่ายมากเลยผมเลยแบบเฮ้ย โอเคเลยอ่ะน้ำยาตัวเนี้ยไม่ธรรมดาว่ะเออชอบมากเลยใช้แล้วก็เออรู้สึกคุ้มค่าที่กับเงินที่เสียไปราคากระป๋องนึงก็ร้อยกว่าบาทเองก็ไม่ได้แพง มากราคาก็อยู่ในระดับที่ว่าเออ สู้คู่แข่งเจ้าอื่นๆได้อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าราคาไม่ทิ้งกันเลยไม่ได้แบบโดดสูงจนเกินไปขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจยังไงก็ลอง search หาในพวกเว็บ Shopee Lazada มีขายเยอะมากเลย พิมพ์คำว่า STP Tuff Stuff เลยนะครับตามตัวเนี่ยรับรองยังไงก็เจอนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะผมก็ใช้งานแล้วผมรู้สึกดีผมก็เลยเออมารีวิวแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ